สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset ติดจรวด การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณต้องมาทนอยู่ กับสิ่งที่มันชอบทำร้ายจิตใจของคุณ เพราะการให้อภัยคือการได้ปลดปล่อยตัวเองออกมา ไม่ใช่ต้องให้โอกาสกับคนอื่นมาทำร้ายเราซ้ำอีก เราเลือกที่จะใจดีได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมายอมจำนนในทุกๆเรื่อง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไม การให้อภัยแต่ไม่ทน คือพลังของคนที่รักตัวเองมากจริงๆ ข้อหนึ่ง ให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเองไม่ใช่เพื่อให้เขากลับมา การให้อภัยคือการปลดโซ่ตรวนในจิตใจของตัวเอง ไม่ใช่เป็นการเปิดประตูให้ใครบางคน ต้องกลับมาทำร้ายเราซ้ำๆอีก ความหมายที่แท้จริงของการให้อภัย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของการยอมจำนนในทุกๆอย่าง ไม่ใช่การลืมที่จะไม่ทำ ไม่ใช่การทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการยอมวางภาระที่หนักหนาทุกๆอย่าง ลงไว้ที่เดิม ซึ่งเป็นที่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับมันไว้อีกต่อไป เพราะความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการถูกปล่อยวาง มันก็จะสะสมมาเป็นรอยแผลที่เรื้อรังไปตลอดชีวิต เป็นกำแพงที่ขวางเราออกจากความสงบจากภายใน การให้อภัยคือการรับผิดชอบต่อหัวใจตัวเอง มากกว่าจะมายกโทษให้กับคนที่ทำผิดซ้ำๆอยู่เป็นประจำ เพราะความเป็นจริงที่ตรงมากที่สุดคือ เขาคนนั้นก็อาจจะไม่กลับมาขอโทษเรา เขาอาจจะไม่สำนึกเลยด้วยซ้ำ หรือเขาอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ตัวเราเองต่างหากที่ไม่จำเป็นต้องมาทนทรมานไปทั้งชีวิต เพื่อที่จะต้องมารอคนที่ใช่ที่สุดให้เดินเข้ามาหาเราบ้าง แต่ก็ไม่มีวันนั้นเลย ท้ายที่สุดการให้อภัย คือการได้เยียวยาจิตใจของตัวเราเอง ไม่ใช่จิตใจของคนอื่น เพราะเมื่อเรายอมปล่อยวางทุกอย่างได้แล้ว คนที่จะเป็นอิสระมากที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวเขาคนนั้นเหมือนกัน แต่เป็นเพียงตัวของเราเองเท่านั้นที่จะเป็นอิสระ ก็เหมือนกับเราได้ถือก้อนหินที่มันหนักมากมาตลอดเวลา ยิ่งจับก้อนหินไว้แน่นมากเพียงไร ก็ยิ่งเจ็บมือมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น ยิ่งถือก้อนหินไว้นานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อยล้ามากขึ้นทุกวัน การปล่อยและวางก้อนหินนั้นลงกับพื้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมให้ก้อนหินก้อนนั้น ต้องตกหล่นมาใส่เท้าของเราซ้ำอีก แต่หมายถึงเราไม่ยอมถือมันไว้อีกต่อไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่ให้ก้อนหินนั้นกลับมาทำร้ายมือของเรา คนที่เคยประสบความสำเร็จมากมาย ก็มักจะผ่านช่วงเวลาที่ล้มเหลวที่สุดในชีวิตมาแล้วแทบทุกคน และหลายๆ ครั้งของความล้มเหลวนั้น ก็ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานเลย แต่เกิดจากความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ที่มันฝังลึกจนชีวิตต้องหยุดนิ่งไม่ขยับเดินต่อไปไหน ตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงบทเรียนนี้ได้ดีที่สุด คือเรื่องของคนที่เคยถูกหักหลังจากคนใกล้ตัว ถูกดูถูกอย่างรุนแรง ทั้งที่เขาตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด แต่ความเจ็บปวดเหล่านั้น ได้กลับกลายมาเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เขาได้เติบโตในแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในช่วงที่ชีวิตของเขาต้องพังทลายลง เขาเคยพยายามจะเอาชนะความเจ็บปวดด้วยการโทษตัวเอง โทษโลกใบนี้ ที่ไม่ยุติธรรมกับเขาเลย โทษคนที่มาทำร้ายเขา และต้องใช้เวลานานมากในการถามกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องเจอแต่เรื่องแบบนี้อยู่ทุกๆวัน แต่ยิ่งถามก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งคิดก็ยิ่งหนัก และก็จะยิ่งจมอยู่กับความรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเลย จนวันหนึ่งเขาเริ่มตั้งคำถามใหม่อีกครั้งว่า การเก็บบาดแผลเหล่านี้ไว้ มันได้ช่วยอะไรกับเขาไว้บ้าง หรือการต้องมาโกรธฝ่ายตรงกันข้าม มันจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นตรงไหน คำถามเหล่านี้ทำให้เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความเจ็บปวดไม่ได้ผูกติดเขาไว้อยู่กับอดีตอันเลวร้าย แต่ตัวเขาเองต่างหากที่ผูกติดตัวเองไว้กับความเจ็บปวดเหล่านั้นอยู่ทุกวัน เมื่อเขาเริ่มให้อภัยกับอีกฝ่ายแล้ว ซึ่งไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายนั้นคู่ควรจะให้อภัย แต่เพราะเขาคู่ควรกับความสงบในใจตัวเองมากกว่า เขาให้อภัย ไม่ใช่เพื่อให้คนคนนั้นได้กลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีก แต่ทำเพื่อคืนชีวิตที่แท้จริงให้กับตัวเองต่างหาก เมื่อเขาวางอดีตทุกอย่างลงหมดแล้ว เขาก็กลับมามีความรู้สึก เหมือนมีพื้นที่ว่างในหัวใจเพิ่มขึ้น ถูกเติมเต็มด้วยพลังที่จางหายไปอย่างยาวนาน ความคิดที่เคยหมุนวนอยู่ในหัวก็ค่อยๆหายออกไป เขาเริ่มกลับมาทำงานได้ดีขึ้น มองเห็นอนาคตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง ความล้มเหลวครั้งนั้นจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า ความเข้มแข็งไม่ใช่การถือความแค้นไว้อยู่กับตัวเอง แต่มาจากการรู้แล้วว่า เมื่อไหร่สมควรจะวางมันมากที่สุด บทเรียนนี้สะท้อนกับชีวิตของบุคคลที่น่าชื่นชมอยู่หลายคน ที่เคยเปิดเผยว่าช่วงชีวิตหนึ่ง ต้องพังทลายเพราะความผิดหวังในความสัมพันธ์ ทั้งจากเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิด แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายืนขึ้นได้ คือการให้อภัยตัวเองก่อนเป็นลำดับแรก ให้อภัยที่เคยเชื่อใจคนผิด ให้อภัยที่เคยทำผิดพลาดลงไป ให้อภัยที่เคยรู้สึกอ่อนแอ เพราะถ้ายังไม่ให้อภัยตัวเองในตอนนี้ เขาก็จะไม่มีแรงเหลือเลยแม้แต่จะเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวของพวกเขาจึงกลายมาเป็นบทเรียนว่า การให้อภัยคือการยอมรับว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว แต่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ยังสามารถสร้างได้อยู่ การให้อภัยคือการดึงพลังที่เคยสูญเสียไปให้กลับคืนมา และใช้พลังนั้น สร้างสรรค์เส้นทางใหม่ที่แข็งแรงกว่าแต่ก่อน ความเป็นจริงที่หลายคนไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเลยคือ เราไม่จำเป็นต้องให้ใครต้องกลับมาเพื่อที่จะให้อภัย และเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมามองเห็นคุณค่าของเราก่อน ก่อนที่เราถึงจะมาไว้วางใจในตัวเขาทีหลัง การให้อภัยคือการคืนอิสระ ให้กลับคืนสู่หัวใจตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่การคืนพื้นที่ให้กับคนที่ชอบทำร้ายตัวเรา เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง จะไม่มีใครที่มีสิทธิ์มากดขี่หัวใจของเราได้นานขนาดนั้น ยกเว้นตัวเราที่ยอมให้เขาทำร้ายอยู่ตลอดเวลา การให้อภัยไม่ใช่การเปิดใจให้เริ่มต้นใหม่ แต่คือการปิดบางประตูไว้อย่างสงบ เพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองให้ปลอดภัยให้ยิ่งขึ้นกว่าเดิม และเป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกจะเดินหน้า ไม่ใช่จะมาจมอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเรา เมื่อปล่อยวางได้แล้ว เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่า เราเริ่มหายใจได้โล่งขึ้น นิ่งสงบมากขึ้น และเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น เพราะความเจ็บปวดในอดีตไม่สามารถจะมาควบคุมเราได้อีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่การให้อภัย มอบคืนให้แก่เรา คืออิสรภาพของหัวใจ ที่เราเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ข้อสอง ให้อภัยได้ แต่ไม่กลับไปอยู่ในที่ที่ทำให้เราเจ็บปวด ให้อภัยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ในที่เดิมที่เคยทำให้เจ็บที่สุด คือหลักปฏิบัติที่ชัดเจนที่สุดของการรักตัวเองในระยะยาว เพราะในความเป็นจริง การให้อภัยคือการได้ปลดปล่อยจากภายใน แต่การเลือกอยู่หรือออกไป คือการปกป้องจากภายนอก ทั้งสองอย่างไม่จำเป็นต้องเดินไปคู่กัน การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการต้องย้อนกลับไปทนทุกข์กับเรื่องในอดีต และไม่ได้หมายถึงการเริ่มวงจรแบบเก่าๆที่เคยทำร้ายหัวใจเรา เพราะถ้าอดีตยังทำให้เจ็บ แล้วปัจจุบันก็ยังยืนอยู่ที่จุดเดิม อนาคตก็ย่อมจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้เลย การเดินออกมาจึงไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอใดๆ แต่คือผลลัพธ์ตามเหตุ และผลของการเรียนรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าวันนี้เรามองย้อนกลับไป จะเห็นว่าทุกเหตุการณ์ล้วนเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน ความเจ็บปวดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ มันจะไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่จะเป็นอีกบทหนึ่งของเส้นทางที่พาเรามาถึงตรงนี้ได้ วันที่เราเคยยอมท้อถอย วันที่เราเคยนิ่งเฉย วันที่เราเคยยอมอดทน ทั้งที่หัวใจร้องขอให้เราออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว แต่เรากลับยังคิดว่าความรักคือการอดทน คิดว่าการยอมทุกอย่างคือความดีที่ต้องปฏิบัติ และคิดว่าการให้อภัยคือการกลับไปอยู่ที่จุดเดิม ความเข้าใจผิดเล็กๆเหล่านี้ เมื่อทุกอย่างรวมเข้ากัน มันก็จะกลายมาเป็นความเจ็บปวดที่สะสมไปอีกนาน ย้อนไปในอดีต ช่วงแรกของบาดแผลนั้น อาจจะเริ่มต้นจากคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สำคัญ จากการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกถูกมองข้าม หรือจากเหตุการณ์เล็กๆที่ตอนนั้นเราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร แต่ความจริงเรากลับรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุด เพียงแต่ใจเรายังไม่กล้ายอมรับมัน เพราะกลัวจะเสียคนคนนั้นออกไป พอเวลาผ่านไป การยอมครั้งเล็กๆเหล่านั้น จึงค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จากครั้งเดียวจนกลายมาเป็นหลายครั้ง จากหลายครั้งได้กลายมาเป็นนิสัยที่เราต้องฝืนตัวเอง จนรู้สึกชินกับนิสัยนี้ไปแล้ว โดยไม่รู้ว่าทุกๆครั้งที่ต้องทน เรากำลังจะส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่า เราพร้อมจะเจ็บปวดครั้งต่อไปแล้ว ต่อมาเมื่อเราเจ็บปวดหนักขึ้น เราเริ่มจะคิดได้แล้วว่า การให้อภัยคือการรักษาความสัมพันธ์ แต่เราไม่เคยตั้งคำถามกลับเลยว่า ความสัมพันธ์แบบไหนที่ควรค่าแก่การรักษา เราให้อภัยเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่การกระทำของเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆ มีความหวังว่าเขาจะดีขึ้น จึงได้กลายมาเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องอยู่ต่อ มีความกลัวว่าการเดินออกมาจะทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว จึงกลายมาเป็นสิ่งที่ขังตัวเราไว้ กับความเจ็บปวดที่มันยาวนานที่สุด ถัดมาถึงช่วงเวลาที่ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยน น้ำหนักในใจเริ่มเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับสะพานที่รับน้ำหนักเกินมานาน จนสะพานเริ่มเห็นรอยแตกร้าว เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจอ่อนล้ากว่าที่ควรจะเป็น น้ำตาไหลออกมาง่ายขึ้น ความมั่นใจเริ่มลดลง ความสุขหายไปแทบทั้งหมด แต่เราก็ยังฝืนยืนอยู่ตรงนั้นเพราะยังคิดว่า ต้องให้อภัยเขาอีกสักครั้ง ทั้งที่หัวใจเริ่มถามแล้วว่า แล้วตัวฉันล่ะ ใครจะมาให้อภัยฉันที่ทนมานานขนาดนี้บ้าง นี่คือจุดที่ความจริงในปัจจุบัน ที่เริ่มผลักให้เราหันกลับไปมองอดีตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ว่าหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะเรายอมยืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เคยปลอดภัยสำหรับหัวใจของเราเลย มาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อมาถึงวันนี้ วันที่เรานั่งมองย้อนกลับไป เราจะเห็นเส้นเวลาแห่งความเจ็บปวดชัดเจนมากขึ้น เห็นความพยายาม เห็นความเหน็ดเหนื่อย เห็นรอยแผลเล็กๆที่สะสมจนเริ่มลุกลาม แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นความแข็งแกร่งของตัวเองในทุกช่วงเวลา ถึงแม้จะเจ็บปวดก็ยังยืนอยู่ได้ แม้จะร้องไห้ ก็ยังต้องสู้ต่อไป แม้จะล้ม ก็ยังต้องพยายามลุกขึ้นมาใหม่ให้ได้อีกครั้ง กลไกทั้งหมดนี้ทำให้เข้าใจความจริงที่เราไม่เคยยอมรับมาก่อนว่า การให้อภัยไม่เคยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้เลย ถ้าสาเหตุเหล่านั้นยังอยู่ที่เดิม เมื่อมองจากปัจจุบัน ซึ่งย้อนกลับไปจนเห็นทุกอย่างชัดเจน การตัดสินใจในวันนี้ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง เพราะเรารู้แล้วว่าความเข้มแข็งไม่ใช่การต้องอยู่ต่อ แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่สมควรต้องหยุด ความรักไม่ใช่การต้องมาอดทน แต่คือการรักษาหัวใจของตัวเองไม่ให้พังทลายไปมากกว่านี้ การให้อภัยไม่ใช่การเปิดประตูให้ใครคนนั้นได้กลับมา แต่คือการปิดประตูบางประตู เพื่อให้ตัวเองได้รับความปลอดภัย และเมื่อเลือกเดินออกมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงก็เริ่มต้นขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะเขาคนนั้นหายไป แต่เป็นเพราะเราได้กลับมาอยู่ข้างตัวเองมากขึ้นอีกครั้ง ช่วงแรกของหัวใจอาจจะยังสั่นอยู่ ยังไม่เข้าใจ ยังเหงา แต่มันจะค่อยๆเริ่มรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น ภาระที่เคยหนักก็เหมือนถูกยกออกไปทีละก้อน ชีวิตเริ่มมีพื้นที่ให้กับความหวัง ความสุข และความเป็นตัวตนของเราที่เคยถูกปิดบัง ก็ได้กลับคืนมา สุดท้ายเส้นเวลาที่เราย้อนมองกลับไป ได้สอนบทเรียนที่คมที่สุดเสมอว่า การให้อภัยเราให้อภัยได้เสมอ แต่เราไม่จำเป็นต้องกลับไปเปิดใจอีกครั้ง เพราะหัวใจของเราไม่สมควรจะถูกทำร้ายซ้ำอีกแล้ว การเดินออกมาจึงไม่ใช่เป็นเหมือนการยอมแพ้ แต่มันคือชัยชนะต่างหากของคนที่ได้เรียนรู้จากอดีต มองเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่ในปัจจุบัน และเลือกอนาคตที่หัวใจไม่ต้องมาอดทนอีกต่อไป นี้แค่บางส่วนจากข้อคิดดีๆของหัวข้อที่ว่า ให้อภัยแต่ไม่ทน สุดท้าย ถ้าคุณยังเชื่อว่า การรักตัวเองสำคัญกว่าการอดทน แต่อยู่ผิดที่ผิดเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยนะคะ การให้อภัยช่วยปลดปล่อยจิตใจของเราได้ แต่การไม่อดทนคือการได้ปกป้องตัวเอง แล้วคุณล่ะ เคยต้องให้อภัยใครแต่เลือกที่จะไม่ทนอีกต่อไป คอมเมนต์มาแชร์เรื่องราวหรือติชมกันได้เลย และถ้าคลิปนี้โดนใจ ช่วยแชร์ต่อให้คนที่กำลังลังเลว่า จะทนหรือจะเดินออกมา ได้ฟังกันด้วยนะคะ จงทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ แล้วเราจะเล่นไม่เลิก ไปให้สุด ไปพร้อมกัน สวัสดีค่ะ